รายการผู้หญิง .com at 5
Mío, bendigo la suerte de ser tu amor. Me preguntan que por qué eres mi cachito. Y yo siento muy bonito porque eres
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะผู้หญิง .com at 5 กลับมาแล้วนะคะ ผู้หญิงชวนเมาส์วันนี้ค่ะ จะชวนผู้ชมไปเมาส์กับแขกรับเชิญสาวนักธุรกิจคนเก่งค่ะ ที่สัปดาห์ก่อนนะคะ เราได้คุยกันถึงเรื่องปัญหาวิกฤตในชีวิตเกี่ยวกับรูปร่างหลังคลอดนะคะ แต่วันนี้ค่ะจะมาเล่าในอีกวิกฤตหนึ่งที่หนักหนาเอาการเช่นกันกับปัญหาเรื่องผิวหน้าจะเป็นยังไงไปฟังเลยค่ะ
ช่วงผู้หญิงชวนเมาส์
คุณสุซานพร้อมแล้วมาคุยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากที่คุยกันไปสัปดาห์ก่อนๆนะคะ
ค่ะ
เรื่องของการดูแลรูปร่าง
ค่ะ ค่ะ
เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่างยิ่งเลยทำให้ได้อีกทางเลือกหนึ่งแต่วันนี้ค่ะ
ค่ะ
เราอยากจะมาขอเรื่องราวในอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจเห็นบอกว่าผู้หญิงเราเนี่ย
ค่ะ
หลังการคลอดบุตรหรือว่าอายุที่เปลี่ยนไปเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ทำให้เรื่องรูปร่างเปลี่ยนไปอย่างเดียว
ค่ะ
เรื่องของผิวมีปัญหามากอย่างที่เจอมาเป็นยังไงนะคะ
ผิวหน้าใช่ไหมคะต้องบอกเลยว่ามันเริ่มเป็นตั้งแต่ตอนที่เราเนี่ยตั้งครรภ์เลยค่ะ พอเข้าเดือนที่4
ค่ะ
สิวขึ้น พอมาเดือนที่6ฝ้าขึ้น
อื
พอเดือนที่7เนี่ยมันเต็มหน้าไปหมดเลย
ม
รอพอหลังคลอดก็คิดว่ามันจะดีขึ้น มันก็ไม่
ค่ะ เหรอ
แล้วก็รอจนถึง3เดือน
ไม่ไปเหรอคะ
มันก็ไม่เลยแล้วมันมากขึ้น คุณหมอเลยแนะนำให้เราเนี่ยไปปรึกษาคลินิกดีกว่า
แล้วคุณหมอสกินแนะนำยังไงคะ
ก็ไปหาค่ะ ทุกที่เขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าผิวเราแพ้ง่าย ผิวเรา sensitive อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ทั่วๆไป
ก็รักษาทั้ง ทั่วไปทั้งเลเซอร์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ basic
อืม ค่ะ
ไปที่แรกก็ไม่หายไปที่2ที่3ที่4ที่5ต้องบอกคุณลูกศรว่า
โอ้ยน่าปวดหัวเนอะ
ไปเป็น10
เหรอคะ
ที่ ก็ไม่หาย
เอาไม่อยู่อะค่ะ
ไม่อยู่เราก็เลยอะลองมาดูเป็นพวกครีมบำรุงบ้างดีไหมเราก็หาครีมบำรุงทุกยี่ห้อเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ที่ใครๆแนะนำเราก็อะโอเคลองถึงขั้นไปเจอครีมเนี่ยที่ลองปุ๊บแล้วแพ้แล้วถึงขั้นนอนโรงพยาบาลเป็นเดือน เราก็เลยแบบว่าถอดใจละคุณลูกศรคือคิดว่าคงไม่หายละ
ค่ะ อืมก็อยู่กับฝ้ากับกระแบบนี้ไป
ยังมีการวงเล็บกับตัวเองกับประโยคหนึ่งว่าถ้าฉันหายนะแล้วฉันหาเคล็ดลับได้นะฉันจะบอกต่อคนให้ทั่วโลกเลยเพราะว่าความรู้สึกเราคือแบบเรารู้สึกได้เลยว่า
ค่ะ โห มันเป็นทุกข์เนอะ
มันทุกข์มากแล้วเราไปไหนเราต้องใช้หน้าจะไปไหนแล้ว
ใส่หน้ากากไม่ได้
ใส่หน้ากากแล้วเหลือแต่ตามันก็ไม่ได้อ่ะคุณรู้
อ๋อ แล้ววันนี้คุณซูซานได้ทำตามอุดมการณ์ที่คิดไว้แล้วนะคะคือแก้ปัญหาจนหน้าเนียนใสกิ๊กอย่างนี้เลยแล้วได้มาบอกต่อจริงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งั้นคุณซูซานขาเอาแบบไม่ต้องลองผิดลองถูกเลย
ค่ะ เออ
ไปเจอยังไงวิธีอะไร
ก็ จริงๆก็ไปดู
ค่ะ
งานกับสามีที่ออสเตรเลียก็ไปเจอเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนเห็นเพื่อนถึงขั้นแบบตกใจเราก็เล่าให้ฟังเขาก็เลยพาไปหาคุณอาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่โรงงานคือพอดีคุณอาเพื่อนเนี่ยก็ทำโรงงานเกี่ยวกับผลิตพวกครีมบำรุง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ส่งเป็นแบรนด์ทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยสะกิดผิวเราไปวิจัย
อืมค่ะค่ะ เออ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เหรอแล้วผลคืออะไรคะ
ค่ะ เขาก็บอกว่าเราติดเชื้อเขาถามเราเลย
ค่ะ
อันแรกเราอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศไหน
อืม อืม
เราก็บอกส่วนใหญ่เราอยู่ประเทศไทยเขาบอกว่าถ้าอยู่ประเทศไทยเขาต้องทำอีกสูตรหนึ่งเพราะจะต้องเป็นสูตรที่ทาปุ๊บแล้วซึมเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อไม่ให้เหนอะหนะ
เพราะบ้านเราเป็นเมืองร้อน
ค่ะ
เราก็ รับตัวครีมที่เขาเนี่ยเหมือนกับทำเป็นสูตรให้เรา
ค่ะ
แล้วก็นำกลับมา
ค่ะ
ก็มาใช้
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
เดือนหนึ่งคุณลูกศรมันจางแล้วที่สำคัญคือสิวอ่ะมันยุบตัวลง
แปลกเนอะ อ๋อ
แล้วพอมันยุบมันค่อยๆแห้งแล้วมันค่อยๆหลุดแล้วมัน
อ๋อ
ไม่ได้ทิ้งพวกแบบรอยแผลเป็นไงคะ
สุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
นำสิ่งที่ตัวเองได้กับตัวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เอาไปต่อยอดทำธุรกิจคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
แล้วกลายเป็นได้ผลตอบรับเป็นกระแสที่แรงมากปัจจุบันเห็นบอกว่าไปวางจำหน่ายอยู่ในร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศเลยอ่ะ
ใช่
ไปต่อยอดไปมายังไงคะ
คือต้องบอกคุณลูกศรว่าพอเรากลับมาแล้วเราแบบว่านำมาใช้แล้วมันดีแล้วเราก็เคยให้คำมั่นสัญญาเพราะว่าเรารู้สึกเราทุกข์มากเราก็เลยอยากจะให้คนที่มีปัญหาเนี่ยนะคะเขาก็เรียกว่าถ้าหาทางออกไม่เจออาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเลือกก็เลยแบบว่ากลับไปอีกก็กลับไปหามิสเตอร์ลอยก็คือคุณอาของเพื่อนเนี่ยค่ะเขาก็เลยทำให้มา3สูตรเลยตัวแรกเนี่ยนะคะก็จะเป็นลักษณะของครีมหน้าใส
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะช่วยในเรื่องของการลดสิวแล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยกระจ่างใสขึ้นก็จะเป็นครีมสีม่วงนะคะส่วนตัวที่2เนี่ยใช้คู่กันตอนเช้าเลยก็คือจะเป็นครีมสีทองนะคะจะเป็นตัว
ค่ะ อืม
lifting
อืม
ตัวนี้จะช่วยกระชับรูขุมขนส่วนตอนเย็นเนี่ยใช้ตัวเดียวเลยคือสีเขียวก็จะช่วยเรื่องฝ้าแล้วก็พวกกระแล้วก็พวกหมองคล้ำแผลเป็นจากสิว
คือ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ก็จะทำให้หน้าเนี่ยนะคะเราเนี่ยสม่ำเสมอแล้วก็กระจ่างใส
เรียกว่าวันนี้ใครอยากจะลองใช้เทคนิคที่คุณซูซานบอกที่ได้ลองกับตัวแบบนี้ง่ายมากๆเลยตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศเลยนะคะ
ถูกต้อง
คุณซูซานคะถ้าใครอยากจะได้ข้อมูลในเรื่องนี้หรืออยากได้
ค่ะ
สิทธิพิเศษเป็นของขวัญสำหรับแฟนรายการอะไรบ้าง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ต้องติดต่อเป็นอะไรยังไงคะ
ก็ไปสายด่วนแต่ขออนุญาตโชว์อันนี้แล้วกันได้ไหมคะตอนนี้เราก็มีกิจกรรมนะคะให้สำหรับทุกๆท่านเลยกับการที่เข้าไปซื้อสินค้ากับร้านสะดวกซื้อนะคะทั่วประเทศเลยแล้วก็เอาสินค้าที่เราซื้อเนี่ยมาถ่ายรูปคู่กับตัวเรา
ค่ะ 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 อืม
แล้วฮะแล้วก็พร้อมกับบิลนะคะแล้วก็ส่งรูปมานะคะที่สายด่วน1794ก็รับผลิตภัณฑ์ของเราไปมูลค่า390
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาทฟรีๆ
ได้เคล็ดลับการดูแลตัวเองดีๆไปแล้วกับผิวพรรณนะคะถามตรงนี้ว่าตั้งแต่เข้ามาในแวดวงการธุรกิจเนี่ยในแวดวงของความงามในการแข่งขันสูงมากนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณซูซานมีเทคนิคหรือกลยุทธ์ยังไงทำให้ดำเนินมาได้ตั้งหลายปีแล้ว
ค่ะ เทคนิค ค่ะ
ประสบความสำเร็จแบบนี้
ค่ะหลักแบบเบสิกเลย
ค่ะ
ซึ่งหลายคนอาจจะทำไม่ได้นะคะก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์
คือ
ความซื่อสัตย์กับผู้บริโภคถ้าเราเนี่ยคัดสรรสิ่งที่ดีๆเขาก็จะต้องมาอยู่กับเราแล้วก็กลับมาแน่นอน
อ๋อ อืม
ธุรกิจมันก็จะสามารถมีสร้างความแข็งแรงให้กับตัวเองได้
ใช่เห็นด้วยมากๆค่ะว่าถ้าของของเราดีจริงแล้วเราซื่อสัตย์กับผู้บริโภคไม่ได้หลอกลวงเนี่ย
ค่ะ
ยังไงธุรกิจเราก็ไม่มีวันตาย
ถูกต้องค่ะ
นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ได้ทั้งเคล็ดลับดีๆในการดูแลผิวพรรณแล้วก็อาจจะได้ร่วมธุรกิจกับคุณซูซานด้วยนะคะแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ด้วยโทรที่1794นะคะนี่อาจจะเป็นโอกาสดีๆในชีวิตของคุณก็ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณซูซานนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ